ในวันที่ 30 เมษายนนะคะก็เป็นวันที่มีการขยับย้ายของดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสนะคะก็จะส่งผลกับทั้ง 12 ราศีนะเพราะว่าการย้ายครั้งหนึ่งก็อยู่ไป 1 ปีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พูดถึงชาวเมษกับชาวตุลนะคะโดยช่วงแรกก็จะพูดของชาวเมษก่อนนะใครที่เป็นชาวตุลรับฟังในช่วงนาทีที่ 5.45 เป็นต้นไปนะคะฝากกดติดตามนะคะหากสนใจเรื่องการพยากรณ์สำหรับชาวเมษนะคะดาวพฤหัสจะขยับย้ายจากการทับลัคนานะคะเข้าสู่เรื่องเงินทองนะก็คือเข้าภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะคะโดยดาวพฤหัสของชาวเมษนะจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะเป็น50นะอยู่ในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสำหรับการย้ายครั้งนี้นะถือว่ามันมีข้อดีด้วยเนื่องจากดาวพฤหัสของชาวเมษนะคะเป็นดาวสุภะนะคะสุภะก็แปลว่าเรื่องของการเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเรียกว่าการเงินการทองอาจจะได้มาจากคนที่มีอำนาจสูงกว่ามีศักดิ์สูงกว่ามาเกื้อหนุนนะคะเช่นเรื่องเจ้านายนะคะเรื่องของคนต่างวัยนะหรือแม้แต่เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเชิงการงานการค้านะเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวข้องเงินทองมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงในเชิงลงทุนได้ด้วยนะก็จะเป็นปีที่อาจจะ มีจังหวะลงทุนนะคะมีเรื่องของการงอกงามทางการเงินได้เนื่องจากสุภะก็คือต่อยอดนะก้าวหน้าพัฒนาเจริญงอกงามต่างๆนะคะดังนั้นชาวเมษก็มีเกณฑ์ที่จะมีความพัฒนาก้าวหน้างอกเงยทางการเงินเกิดขึ้นได้เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องวินาศด้วยนะในความหมายอีกด้านหนึ่งนะคะวินาศก็คือเรื่อง ต่างประเทศนะคะเรื่องทางไกลนะโดดเด่นในเชิงงานออนไลน์งานเบื้องหลังนะหรือว่าเป็นปีที่มีโปรเจกต์ลับๆเกิดขึ้นนะส่งผลให้ชาวเมษนะคะก็จะถูกโฉลกกับงานที่ไม่ค่อยออกหน้าออกตานะเช่นงานเบื้องหลังงานควบคุมการผลิตงานบริการลูกค้านะหรือการทำในเชิงออนไลน์มันก็คือเราไม่ได้พบปะลูกค้าโดยตรงลักษณะนี้ค่อนข้างถูกโฉลกกับเงินทองของชาวเมษนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงการได้วงเงินสินเชื่อเครดิตนะเรียกว่ามีจังหวะหมุนเงินมาจากเงินทองในแหล่งเหล่านี้ได้นะคะมีเงินลับๆเกิดขึ้นได้นะเนื่องจากอาจจะมีคนสนับสนุนอย่างที่บอกนะหรือว่าเป็นช่องทางทางการเงินที่ มีส่วนตัวนะเรียกว่าหาผลประโยชน์รายได้เสริมหรือช่องทางทางการเงินทำกำไรเนี่ยที่รู้ส่วนตัวก็น่าจะมีด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการศึกษาด้วยนะดังนั้นใครที่ทำงานในเชิงให้ความรู้นะเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะก็ถือว่าเป็นปีที่เรื่องราวเหล่านี้นะคะก็เป็นแหล่งที่มาทางการเงินนะเรื่องของการค้าการขายก็พยายามทำในเชิงคอนเทนต์ให้ความรู้นะให้คำปรึกษาลักษณะนี้ก็จะส่งเสริมได้ดีนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วง1ปีนะคะก็คือหลัง 30 เมษายนไปดาวพฤหัสให้คุณประโยชน์นะในเรื่องดังกล่าวนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็มีด้วยเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะก็ไปอยู่ในภพเรือนนี้ดังนั้นในส่วนหนึ่งก็ระมัดระวังในเชิงลงทุนนะเพราะมันก็จะมีความผันผวนความพลิกล็อกเข้ามาด้วยนะคะโดยเฉพาะนะเรื่องของการสูญเสียเงินนะในเชิงรั่วไหลนะเช่นอาจจะเป็นจังหวะที่หมุนเงินมากขึ้นนะเนื่องจากดาวมฤตยูก็คือมีเหตุให้เงินทองมันหมุนไปหมุนมาไม่ค่อยอยู่นิ่งเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะมี ภารกิจในเชิงใช้หนี้ใช้สินนะหรือว่าความรั่วไหลทางการเงินก็มากด้วย แต่อย่างไรก็ดีก็จะหาเงินได้คล่องด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็จะเป็นช่วงปีที่ชาวเมษต้องจัดสรรทางการเงินให้ดีนะคะ รวมถึงลงทุนใดๆก็ดูสภาพแวดล้อมนะ ใครมาชักชวนลงทุนต้องระแวดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากดาวพลิกล็อกผันผวนก็อยู่ในภพเรือนกระเป๋าเงินของชาวเมษด้วยนะคะ สำหรับดาวอีก2ดวงนะคะยังคงอยู่ที่เก่าก็คือดาวเสาร์นะคะอยู่ในภพลาภะตลอดปีดังนั้นชาวเมษนะคะมีโชคลาภเกิดขึ้นจากดาวเสาร์นะก็คือเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะในเชิงเลือกสวนไร่นาการเกษตรอะไรที่ลงทุนในเชิงระยะยาวนะคะอาจได้จังหวะเก็บเกี่ยวผลกำไรนะขายของเก่าของเดิมที่ถือครองออกไปได้นะคะหรือได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะจากเรื่องเลือกสวนไร่นาต่างๆได้บ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็ไปส่งผลดีในเชิงเรื่องของการเงินการทองของชาวเมษนะคะ และหากจะโฟกัสไปที่เรื่องลาภผลนะก็คือตัวแทนราหูนะคะราหูก็อยู่ในภพเรือนวินาศแล้วเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรื่องเงินดังนั้นเรื่องลาภผลนะคะมักจะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงนะเช่นอะไรที่หวังไว้บางทีมันชอบเลื่อนชอบเคลื่อนนะหรือไม่ได้นะคะแต่บางทีสิ่งที่ได้มามันเกินคาดหรือไม่ได้หวังไว้มีเกณฑ์ได้ลาภเป็นสินทรัพย์ขนาดใหญ่ได้นะเนื่องด้วยดาวเสาร์นะคะค่อนข้างอยู่ในมาตรฐานที่ดีก็มีเกณฑ์ได้สินทรัพย์ได้ที่ดินเลือกสวนไร่นาเพิ่มเติมนะคะหรือว่า ได้เก็บเกี่ยวผลกำไรจากสิ่งเหล่านี้นอกจากนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงการได้ของชิ้นใหญ่แต่ก็เป็นหนี้สินก็ได้นะเนื่องจากเป็นปีที่ชาวเมษนะคะก็อาจจะมีภาระในการผ่อนชำระนะแต่กลับได้เป็นเรื่องข้าวของที่มั่นคงถาวรเข้ามาแทนนะก็เป็นได้เหมือนกันนะคะจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะในเชิงเรื่องเงินทองเงินก้อนรายรับต่างๆของชาวเมษนะคะมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะเนื่องจากพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านก็แตกต่างกันไปด้วยนะคะและก็เหมือนทุกๆปีนะคะดาวพฤหัสนะคะก็เป็นดาวที่โคจรบางช่วงนะก็ผิดปกติได้นะบางช่วงเดินเร็วเดินช้านะคะก็จะส่งผลกับเรื่องเงินของชาวเมษเพราะรอบนี้เขามาอยู่ในเรื่องเงินทองนะคะก็สามารถติดตามรับฟังอัปเดตนะคะการโคจรต่างๆของดวงดาวในช่วงแต่ละเดือนได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะก็ขอให้ชาวเมษนะคะมีโอกาสดีๆในเชิงการเงินนะได้หยิบจับรับเงินก้อนเงินทองคล่องตัวกันทุกท่านนะคะในหลัง 30 เมษายนเป็นระยะเวลา 1 ปี สำหรับชาวตุลนะคะจะมีดาวพฤหัสนะคะ จากการเล็งลัคนานะก็คือย้ายออกนะคะแล้วก็เข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพมรณะนะคะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะสำหรับภพเรือนนี้นะคะเป็นความหมายเชิงเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าดาวพฤหัสนะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมเรื่องแวดวงเรื่องพี่น้องนะรวมทั้งเป็นเรื่องปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนเปลี่ยนแปลงนะมีเกณฑ์ว่าชาวตุลนะคะก็อาจจะ มีลักษณะการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อมได้นะคะในช่วงปีนอกจากนี้นะคะ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอรินะก็มีเกณฑ์ว่าอริมันก็มรณะไปนะคะก็คือจบลงในเชิงหนี้สินภาระผูกพันบางอย่างนะหรือว่าศัตรูต่างๆที่ เป็นคู่แข่งหรืออะไรที่ลำบากอกลำบากใจในเชิงบุคคล อยู่ในสภาวะแวดล้อมกดดันต่างๆ ก็มีเกณฑ์ทุเลาเบาบาง เรียกว่าศัตรูก็มีจังหวะแพ้ภัย อาจจะโดดเด่นนะคะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะมีกลุ่มมีทีมนะ มีคนเกื้อหนุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีลักษณะโดดเด่นในเชิงมรณะก็คือเดินทางได้นะคะ บางท่านเดินทางบ่อยขึ้นนะ เนื่องจากดาวสหัชชะนะคะ กับมรณะมันเป็นเชิงเดินทางได้ทั้งสองแบบก็คือเดินทางใกล้เที่ยวไปเที่ยวมากับเดินทางไกลไปเลยก็ได้เหมือนกัน นอกจากนี้นะคะ เรื่องของต่างประเทศนะค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะ อาจจะมีลักษณะการงานการค้าในเชิงทางไกล ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง เพราะว่าดาวพฤหัสตรงนี้นะคะ ก็เล็งภพเรือนการเงินของชาวตุลนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูในภพมรณะนะคะ ถือว่านะโดดเด่นต่างชาติต่างภาษาในขณะเดียวกันนะคะ ก็ส่งผลดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้เป็นพินทุบาทนะคะ ก็ไม่ค่อยดีในเชิงเรื่องทำอะไรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยเกื้อหนุนนะ อาจจะได้รับความเดือดร้อนไม่เป็นธรรมหรือทำงานยากในเชิงถ้าไปเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบนะ เนื่องจากดาวพฤหัสถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนในเชิงการเรียนการศึกษานะ ดังนั้นชาวตุลนะคะก็อาจจะ เบื่อเบื่อหรือไม่ค่อยชอบในเชิงหลักการทฤษฎีท่องจำนะ ในช่วงปีก็อาจจะต้อง ไปศึกษาด้วยวิธีการลงมือทำนะ ชอบเรื่องของการปฏิบัติมากกว่าการท่องจำทฤษฎีต่างๆนะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เราอยากจะทำอะไรตามใจนะ ไม่ค่อยชอบอยู่ในกฎเกณฑ์หรือว่ารู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ในกรอบมากๆนะ เรียกว่าดาวพฤหัสนะคะ ก็ส่งผลเป็นระยะเวลาโดยประมาณก็คือ 1 ปีนะคะ ชีวิตของชาวตุลนะคะ อาจจะมีความไปเกี่ยวข้องนะในเชิงเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นตัวเรานะดูแลใส่ใจสุขภาพนะคะ หรือว่ามีภารกิจสุขภาพเกี่ยวข้องกับเรื่องคนใกล้ตัวได้ นอกจากนี้มันอาจจะหมายถึงในเชิงการงานก็ได้นะ การงานที่เกี่ยวข้องกับความป่วยความเจ็บความตายของชาวตุลนะคะ ก็จะมีดาวใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับภพเรือนนี้ ดังนั้นก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะงานสุขภาพนะคะ งานทางไกล งานต่างประเทศ งานเดินทางนะ รวมทั้งบางท่านที่ทำงานในเชิงเรื่องสืบทอดกิจการ ดูแลกิจการประเภทกงสีลักษณะนี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับในตลอดปีนะคะ ดาวที่ยังคงอยู่ในภพเรือนอริเป็นดาวใหญ่ด้วยก็คือราหูนะคะ ดังนั้นชาวตุลก็ถือว่ายังคงมีภาระนะแบกรับในเชิงผูกพันนะ เช่นผูกพันทางใจนะคะ การเป็นห่วงการดูแลนะ หรือแม้แต่เรื่องของภาระเลี้ยงดูส่งเสียต่างๆนะคะ เรียกว่าก็เป็นปีที่ความเปลี่ยนแปลงก็มาเยือนนะ ในขณะที่บางเรื่องก็ส่งเสริมนะคะ แล้วก็ยังคงมีภาระเกี่ยวเนื่องลูกหลานบริวารอยู่นะคะสำหรับในเชิงการเงินการลงทุนนะคะ ดาวพฤหัสกับมฤตยูก็จะไปเล็งภพเรือนการเงินนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมี เงินก้อนเข้ามานะ อย่างที่บอกก็ทางไกลบ้างต่างประเทศเงินมรดกก็เป็นได้นะ นอกจากนี้นะคะ มันส่งผลในเชิงก็รายจ่ายเยอะได้ด้วย เนื่องจากบางทีก็คือไปกระตุ้นนะในเรื่องของ การมีภาระรับผิดชอบนะคะ อาจจะเป็นสภาวะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะหมุนเงินคล่องตัวขึ้นนะแต่ไม่ค่อยอยู่นิ่งลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเชิงเรื่องลงทุนนะหากเป็นการร่วมหุ้นนะคะ เรื่องของการตกลงในเชิงผลประโยชน์นะคะ ก็ดูให้ดีนะในเชิงเอกสารสัญญาเนื่องจากชาวตุลนะคะ ก็ถือว่าดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ สำหรับดาวพฤหัสกับมฤตยูนะคะไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นะซึ่งดาวศุกร์ก็คือเป็นความหมายเดียวกับดาวตัวตนของชาวตุลด้วยนะคะ ก็ถือว่าเรื่องสุขภาพนะก็เป็นสิ่งที่ชาวตุลก็ดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ใครนอนดึกนะกินอาหารไม่เป็นเวลานะคะ หรือมักจะทำงานหามรุ่งหามค่ำนะก็ถือว่าเป็นปีที่หันกลับมาดูแลตัวเองสักนิดนึงนะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะดูแลเรื่องสุขภาพหากเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ และดาวพฤหัสนะคะก็เหมือนเดิมกับทุกปีนะไม่ได้เดินโคจรรวดเดียวนะคะ แบบปกติก็มีจังหวะยึกยักเดินหน้าถอยหลังนะคะ ดังนั้นก็สามารถรับฟังอัปเดตดวงชะตาในแบบรายเดือนนะว่าสถานการณ์ของดวงชะตาภาพรวมของชาวตุลเป็นอย่างไรได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลนะคะ มีทั้งส่วนส่งเสริมนะในขณะเดียวกันบางเรื่องก็ระมัดระวังเตือนใจไว้ในช่วงที่ดาวพฤหัส ย้ายภพเรือนตั้งแต่ 30 เมษายนไปนะคะ ก็ขอให้ดาวย้ายครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้ชาวตุลก็มีความเปลี่ยนแปลงนะที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ